สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่ช่อง PCX Touring Thailand นะครับวันนี้เพื่อนๆอาจจะแปลกใจนิดนึงนะฮะว่า ไม่เห็นปืนยิงปลานะครับ เพราะวันนี้เราไม่ได้มายิงปลากันนะครับ เรามากันที่หมายนี้นะฮะหมายนี้เคยพาเพื่อนๆเข้ามาหลายรอบนะครับ หมายปลาสลิดนะครับ หมายนี้ปลาสลิดอย่างเยอะนะฮะ แล้วมันน้ำมันก็ยังขุ่นแบบไม่หายนะฮะ วันนี้เราเลย ไปซื้อมานี่ครับ เบ็ดนะฮะเบ็ดเด็กน้อยนะครับสำหรับหัดตกนะฮะ เพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่าจะไปตก ปลาอะไรนะครับ คือถ้าเป็นปลาอื่นตัวใหญ่ๆเนี่ยเราก็ยิงเอานะฮะแต่ปลาสลิดเนี่ยมันต้องยอมรับนะครับ มัน ยากจริงครับ คือต่อให้มันขึ้นน้ำใสๆดีๆเนี่ยยิงตัวเดียวมันก็แตกเลยนะฮะ แตกฝูงก็เลยวันนี้เดี๋ยวลองตกดูนะฮะ ดูครับ น่าจะเป็นปลาดุกนะฮะตัวนี้ แต่หลักๆวันนี้เราจะมาตกปลาสลิดนะครับ โดยเราก็ไปซื้อมาของอุปกรณ์มาจากร้านนะก็อันนี้ก็ให้เขาจัดชุดมาเรียบร้อยเลยนะครับ มีเบ็ดมีรอกมี ทุ่น มีตะกั่ว stopper อะไรประมาณนี้นะฮะอันนี้ผมก็ไม่ค่อยรู้ เรื่องของรายละเอียดนะฮะเพราะว่าเราก็ไม่ใช่โอ้โห คือตรงนู้นขึ้นดีมากเลยนะครับ คือใจอยากไปตกตรงนู้นมากเลยนะฮะ แต่เพื่อนๆดูนะครับเนี่ย ดูนะฮะ อันนี้ตลอดแนวเลยนะครับ แล้วดูไม่มีที่นั่งนะครับ ตรงเนี้ยที่เราอยู่เนี่ยมันมี เหมือนเป็นตะพักนิดนึงนะครับ ก็เลยต้องทำใจนะฮะแต่ตรงข้างหน้าเราเนี่ยก็จะขึ้นน้อยตัวหน่อยนะครับ แต่หมายมันอยู่ใกล้กันมันน่าจะพอเข้ามาบ้างนะฮะ ถ้าไม่ได้จริงเดี๋ยวเราจะลองโยนไปดูนะครับ ตรงนู้น แต่เดี๋ยวเราจะลองตกตรงนี้ก่อนนะครับ โดย ทางร้านเขาแนะนำสูตรเด็ดมานะฮะ นี่ครับ เอ๊ะ เห็นแวบๆนะฮะข้างใน เดี๋ยวมาลุ้นด้วยกันดูนะครับ ว่าสูตรนี้มันจะใช้ได้ผลหรือเปล่านะฮะ ถ้าได้ผลเดี๋ยวเราค่อยเปิดเผยกันนะครับ ว่ามันคืออะไรนะฮะ ก็เดี๋ยวมา ตั้งกล้องแล้วลองตกกันดูนะครับ นี่โดนแล้วนะฮะตัวแรกนะฮะอ้าว พันเอ้ยยังอยู่นะฮะอยู่นะฮะ พาไปพันกับตอนะฮะ ก็ตัวสวยนะฮะ ตึงเลยนะฮะ เบ็ดเด็ก ตกโอ้โห เบ็ดเด็กเล็กก็ยังตกได้นะ ต้องตั้งเบรกหน่อย อ้าว เราก็ใช้ไม่เป็นด้วยนะ เอ้า ผิดคิวนะครับ โอ้ผิดคิวฮะ โอ้โห ผิดคิวนะครับแล้วเราก็ว่าทำไมปลาสลิดมัน ดึงแรงจังเลยนะฮะโอ้โห ปลาดุกนะครับ เพื่อนดูตัวเบ็ดนะฮะ นี่เบ็ด เบอร์8เบอร์9นะครับ โอ้โหนิดเดียวนะฮะ แล้วดูคันเบ็ดครับ งงเป็นอะไรเลยนะฮะ ปลาดุกตัวสวยเลยนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตปลดปลาก่อนนะครับเราก็นึกว่า สลิดนะฮะมาตกปลาสลิดนะครับวันนี้ พามาดูปลาในหมายกันนะครับ นะฮะ ปลาอย่างเยอะเลยนะฮะตุ๊บตับตุ๊บตับเลยนะครับดูนะฮะ ขึ้นตลอดเวลานะครับแต่ว่ายังไม่ค่อยกินเบ็ดนะฮะ โอ้วันนี้ขึ้นค่อนข้างดีมากเลยนะครับ บอกว่าขึ้นทั่วดีมากฮะแต่ว่า วันนี้ยังไม่ค่อยกินเบ็ดเท่าไหร่นะครับอาจจะเป็นวันแรกนะครับปลามันยังไม่คุ้นเหยื่อนะครับ แต่ก็ ถือว่ามีฟลุกมาหนึ่งตัวนะครับตัวนี้น่าจะหิวจัดนะฮะ ซัดเหยื่อไปเต็มๆเลยนะครับ นี่ให้ดู เหยื่อแล้วนะครับโยนไปโน้น ทุ่นลอยตุ๊บป่องตุ๊บป่องอยู่ตรงนี้นะครับ ดูนะโอ้โหปลาสลิด อย่างเยอะแต่ว่าหมายก็ยัง กว้างๆนะฮะเรายังเข้าไม่ถึงตรงจุดที่มัน ปลาเยอะจริงๆนะเพราะว่าฝั่งนู้นยังแดดยังแรงอยู่นะครับ กะว่าเดี๋ยวเย็นอีกหน่อยเดี๋ยวจะขยับไปนั่งฝั่งตรงข้ามนะฮะ ตอนนี้เรานั่งฝั่งนี้ก็เนี่ยอย่างที่บอกครับ เพื่อนดูนะฮะชายๆมีที่เข้าที่ไหนครับ ไม่มีเลยนะฮะ ต้อง รอสักพักนะครับ ก็เดี๋ยวพามาดูตัวเหยื่อกันนะครับ อันนี้เป็นเหยื่อที่ ร้านที่เราซื้อ อุปกรณ์มาเขาแนะนำมานะฮะ เราก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่ามันจะดีหรือมันไม่ดียังไงนะครับ รู้แต่ว่า ก็ได้ปลาดุกไปแล้วหนึ่งตัวนะฮะปลาสลิดยังไม่รู้ว่าจะกินดีหรือเปล่านะครับมันก็คือเนี่ยนะฮะ ไข่เจียวนะครับ ข้าวหมายปลาไม่กินเราก็มี อาหารกิน <laughs> มันคือไข่เจียวนะครับ ก็ ยังไม่รู้นะฮะว่าเหยื่อตัวนี้มันจะ ให้ประสิทธิภาพดีหรือไม่ดียังไงนะครับ เพราะว่า ตอนนี้นั่งอยู่ในหมายมัน ปลาก็ยัง คงขึ้นน้ำด้วยความสบายใจนะครับ อยู่ไม่ห่างจากตัวเบ็ดนะฮะ แต่ต้องบอกก่อนครับผมมือใหม่นะฮะ คือเรื่องของการตั้งทุ่นเรื่องของการ ตกเกี่ยวเหยื่ออะไรพวกนี้ต้องบอกว่าไม่เป็นเลยนะครับ ก็อาศัยดูจาก เพื่อนๆพี่ๆใน YouTube นะฮะ ก็ใครที่เซียนตกปลาสลิดนะครับ แนะนำได้นะฮะเนี่ยดูฮะ ขึ้นขนาดนี้นะครับ ยังไม่ดึงทุ่นเลยนะฮะ ได้แต่นั่งมองทุ่นด้วยความเงาหงอยนะครับ ถ้าไม่เจอปลาดุกผู้หิวโหย หลุดผ่านมานี้ก็ยังไม่ได้ปลาเลยนะฮะอันนี้ดึงทีเดียวได้เลยนะครับ ก็ เดี๋ยว ยังไงเดี๋ยวจะลองตกดูก่อนนะครับวันนี้ ว่ามันจะเป็นยังไง สำหรับ เหยื่อตัวนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวกลับไปบ้านเดี๋ยวเราจะไปสรุปให้ดูอีกทีนะครับ เพราะว่าต้องขอโทษเพื่อนๆด้วยนะครับ หมายนี้มันตั้งกล้องยากมากฮะ ที่มันไม่มีพื้นที่ให้ตั้งกล้องเลยนะครับ ก็ยังไงเดี๋ยว ตอนเย็นเสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวเราสรุปให้ดูนะครับว่า เราได้ปลาทั้งหมดเท่าไหร่นะฮะ